วันนี้นะครับเลิกว่างนะครับ ได้เลิกว่างพอดีนะครับ Royal Enfield ครับ ได้เวลา เปลี่ยนของแต่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือไส้โช้คนะครับ ไส้โช้คของ YSS นะครับ นี่ของมาแล้ววันนี้เพิ่งได้เลิกที่จะ รื้อโช้คมาทำนะครับ ก็ถอดโช้คมานะครับ นี่คือสภาพครับ แล้วเราก็เอาโช้คนะครับ มาถอด นะฮะถอดออกมานะครับ ถอดอะไรไว้นะฮะ นี่ก็คืออะไรที่เราจะเปลี่ยนนะครับ มาดูความแตกต่างกันระหว่างไส้โช้ค Royal Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ ระหว่างของเดิมกับของ YSS นะฮะที่ เราจะเปลี่ยนใหม่ในครั้งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า นะฮะ หัวนะครับ หัวก็จะแตกต่างกันนะครับ ดูตัวนี้ดีกว่านะครับ หัวมีความแตกต่างกันแล้วก็ นะครับกระบอก กระบอกดันสปริงนะฮะ ก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าหัวจะมีความยาวมากกว่าหัวเดิมนะครับ กระบอก จะสั้นกว่านะครับ ก็จะมีชิมรองสปริงนะครับ มีเหมือนกันนะครับ แต่ใน YSS ก็มีมาให้แล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ของเดิมนะครับ ตัวสปริง นะครับ ตัวสปริง จริงๆแล้ว สปริงที่ให้มานั้น ของ YSS จะสั้นกว่า แต่ของ YSS จะเท่ากันหมดนะครับ แต่ ของเดิมจะเป็นห่าง แล้วปลายชิดนะครับ อันนี้ค่า K จะแข็งกว่าเดิมนะครับ จาก YSS นะครับ แล้วของ YSS ก็จะมี วาล์ว นะครับ พี ดี วาล์วตัวนี้มาให้นะครับ ใส่แบบนี้ นะครับ ตัวนี้ลงลงข้างล่างนะครับ ลักษณะของวาล์วก็จะเป็นการรีดน้ำมันโดยให้ผ่าน รูนี้มีจะมีรูอยู่ครับ เห็นไหมฮะ ผ่านรูเล็กรูเดียว นะครับ แล้วก็ออก หลังขึ้นก็ขึ้นรูเดียวครับทำให้หนืดนะครับทำให้มี คอมพิชชั่น ที่มากขึ้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้ จาก YSS นะครับ แล้วก็ จะ ใช้น้ำมัน YSS กำหนดมาให้ใช้ สิบห้า ดับเบิลยู นะครับ เขาก็แถมมาในชุดนะฮะ ปริมาณน้ำมันโช้ค ของเดิม นะครับ จากเมนนวลจะใช้ สี่ร้อยสามสิบ ซีซี นะครับ แต่ YSS จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ทำให้เปลี่ยนไส้ของ YSS แล้ว YSS กำหนดมาให้ใช้ สี่ร้อยสิบ ซีซี นะครับ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะฮะ โอเคครับ นี่ก็ประกอบเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะ เอ่อ เรายังไม่ต้องใส่อุปกรณ์ใดๆนะครับ ของ ของ YSS ลงไปนะฮะ เราใส่น้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันของ YSS นะครับ ใส่ไป ถ้าไม่มีตัววัดลึกแบบนี้ก็ใส่ไปให้ประมาณ สี่ร้อยสิบ ซีซี นะครับ ก็ใส่ไปเลย โดยไม่ต้องต้องอะไรนะครับ น้ำมันลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ ไล่อากาศนะครับ โดยการ ดึงขึ้นลงนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ ครั้งนะครับ ประมาณนะครับ คนที่ทำบ่อยๆก็จะจับอาการได้นะฮะ นะครับ ปั๊มเสร็จแล้ว ก็ ถ้ามีอุปกรณ์ วัดลึกแบบนี้นะฮะ ก็ใช้อุปกรณ์ วัดปริมาณน้ำมัน นะครับ เสียบลงไปแล้ววัดนะครับ อันนี้ ดูดอุปกรณ์นี้ก็จะดูดปิดสลิงดูดขึ้นมานะครับ วัดลึกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ สิบห้า เซน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล สิบห้า เซน นะครับ อันนี้ใส่ไปเกินนะครับ ก็ดูด ขึ้นมานะครับ ตั้งใจใส่ไปเกินนะครับ เอ่อ เผื่อนะครับ เผื่อไว้ว่า ข้างในน้ำมันยังออกไม่หมด หรือพอไล่อากาศแล้วมันเข้าไป เหลือ น้อยเกิน วิธีที่ชัวร์ที่สุดก็คือ ใช้วัดลึกแบบนี้ครับ จะได้ปริมาณน้ำมันโช้คที่ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่ บริษัทผู้ผลิตได้ตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็นำ พี ดี valve นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ด้านสปริงให้อยู่ข้างบนนะครับ ตามด้วยสปริง นะครับ ผมจะเอาตัวหนังสือขึ้นนะครับ แล้วก็แหวน ลงไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ ดันสปริงแล้วก็ประกอบหัวนะครับแค่นี้ ก็ประกอบหัว ก็ประกอบหัวโช้คนะครับทาน้ำมันสักหน่อย แล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับใช้บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ประกอบเข้ารถให้ เหมือนเดิมนะครับหรืออะไรออกมาก็ ประกอบกับ เข้าเดิมนะครับ ก็ ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนไปแล้วใส่ไปแล้วนะครับ สังเกตว่าตรงหัวโช้คนะครับตรงนี้นะฮะ เราจะ มียื่นออกมาเหมือนเดิมครับของเดิมก็ยื่นออกมานะครับ แต่ตอนนี้ เราจะกะใหม่นะครับเพราะว่า ตามเมนวลแล้วเนี่ย เขาให้โผล่ขึ้นมาสิบมิลลิเมตร นะครับ แต่ว่าหัว ของ YSS เนี่ยจะ หนากว่าของเดิมนะครับ นิดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้วัดแล้วเนี่ยเวลาประกอบเข้าไปเนี่ยก็จะ ต้องสูงกว่าก็เลยใช้ เป็นสิบสองมิลนะครับจะพอดีเท่าเดิม นะครับ วิธีวัดนะฮะก็ใช้การวัดลึกนะครับ นะครับใช้เวอร์เนียร์ วัดลึก ตรงร่องในนี้นะฮะ นะครับวัดจากฝา ลงตรงร่องในนี้ สิบสองมิลนะครับ อีกข้างก็เหมือนกัน นะครับวัดจากร่องในนี้นะครับด้านใน สิบสองมิล นะครับ ก็จะได้ค่าที่ เท่าเดิมตามมาตรฐาน นะครับ เสร็จแล้วก็ หรืออะไรออกมาก็ขันเข้าที่เดิมนะครับขันน็อต ตัวนี้นะครับยี่สิบนิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็ยี่สิบนิวตันเมตรนะครับสองตัวนี้ค่อยๆขันนะครับ ขัน ให้แน่นไปพร้อมๆกันนะครับยี่สิบนิวตันเมตรนะฮะ แล้วก็ประกอบตัวนี้ นะครับขัน น็อตล็อกด้านในขันทางนี้นะครับใช้ประแจ ขันล็อกแน่น ด้านนี้ครับตอนออกแล้วขัน แบบนี้นะครับเบี่ยงคอออกนะฮะ แล้วก็ไล่ประกอบนะครับ บังโคลนประกอบล้อเข้าที่เดิมนะฮะ พวกปั๊มเบรก ก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ น็อต น็อตยึดล้อตัวนี้นะครับเจ็ดสิบนิวตันนะครับ น็อตปั๊มเบรก นะครับเราถอดปั๊มเบรกไป เราทำโช้คก็ต้องถอดนะฮะประกอบกับ ตัวนี้สี่สิบห้านิวตันเมตรครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับประกอบหรือยังไงก็ประกอบอย่างนั้นครับ แต่ว่าตามค่าที่ มาตรฐาน ตาม service manual นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเหลือแค่ ไปลองขี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องลองขี่ก่อนแล้วก็จะ ปรับตามการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ